ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทย
สวัสดีคุณผู้ชมที่สดับรับชมรายการสงครามความอร่อยกันอยู่นะคะ สงครามความอร่อยวันนี้นะคะ เรามากันที่ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ เราจะไปตามหาความอร่อยของพ่อครัวแม่ครัวอำเภอนี้กัน ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปหาความอร่อยพร้อมๆกันเลยค่ะ กับสงครามความอร่อย เมนูอร่อยท้องถิ่น
สวัสดีครับพี่ทราย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวมารวยนะคะ
วันนี้เอาเมนูอะไรมาก่อสงครามความอร่อยครับผม
ค่ะวันนี้เป็นเมนูปูนิ่มผัดพริกไทยดำนะคะ
ครับมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับพี่ทราย
เครื่องปรุงนะคะก็จะมีพริกไทยดำ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ แล้วก็เห็ด หอมใหญ่ แครอทนะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ที่สำคัญคือปูนิ่มค่ะ
โอ้ปูนิ่มนี่ได้มาจากไหนครับผม
ปูนิ่มนะคะ เป็นปูนิ่มของชาวบ้านนะคะ ที่ได้มาจาก เอ่อ ตำบลปากน้ำประแสของเรานี่เองนะคะ
ว้าวเป็นเมนูที่น่าสนใจมากเลยนะครับส่วนปูนิ่มพี่พี่ทรายเอาไปทำอะไรมาก่อนครับผม
ปูนิ่มนะคะ เราจะเอาไปชุบแป้งทอดมาก่อนนะคะ แล้วก็เอามาผัดปรุงกับซอสที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ
อ๋อต้องอร่อยแน่ๆเลยครับเมนูนี้งั้นลงมือเลยดีกว่าครับพี่ทราย
ได้ค่ะ
ครับก่อนอื่นทำอะไรครับ
ก่อนอื่นก็ติดแก๊สก่อนเลยค่ะ
ครับแล้วเริ่มด้วยการ
เริ่มด้วยการใส่น้ำมันก่อนนะคะ
ครับผมอืมแล้วอย่างเมนูของที่ร้านเป็นอาหารประเภทไหนครับสำหรับครัวมารวยครับพี่ทราย
โอเค อาหารจะเป็นประเภท เอ่อ ซีฟู้ดแล้วก็อาหารพื้นบ้านนะคะ โอ้ย <laughs>
แก๊สเขาดีจริงๆนะครับผมร้อนแรงมากๆ
โอเค หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมนะคะ
อืมเจียวกระเทียมให้หอมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะคะ
เริ่มด้วย
หอมใหญ่นะคะ
หอมเล็กได้ไหมครับ
หอมเล็กก็ได้ค่ะ หั่นให้เล็กๆ <laughs> แครอทนะคะ
อืม
แล้วก็เห็ดค่ะ
อืมใส่เห็ดลงไปด้วยนะครับอืม
ค่ะ พริกไทยดำแล้วก็พริกแดงนะ พริกไทยนะคะ
ว้าว อ๋อวันนี้ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆแบบว่าถ้าเกิดใครอยากทำก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ
ครับอืม
ค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ
อืมอ๋อก็คือเนื้อปูเราสุกแล้วก็แค่เอาลงมาคลุกอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่พริกไทยดำ
พริกไทยแถบนี้เขาก็ได้ยินว่าเลื่องชื่อไม่ใช่เหรอครับผมพี่ทราย
อืม ใช่ค่ะ พริกไทยที่นี่จะเป็นพริกไทยที่ เอ่อ ชาวบ้านปลูกนะคะ แล้วก็ทำโดยชาวบ้าน แล้วก็ใส่เห็ด ปูนิ่มค่ะ
อ๋อโอ้เป็นเมนูที่ง่ายรวดเร็วแต่อร่อยใช่ไหมครับพี่ทราย
ใช่ค่ะ
ครับ อย่างที่ร้านครัวมารวยนี่มีเมนูทั้งหมดกี่เมนูครับพี่ทราย
เมนูให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ มีเป็นแบบ
ยก
เป็นเกือบ ร้อย เมนูเลยนะคะ
ครับอืมซีฟู้ดนี่ก็คือสดสดจากปากน้ำประแสเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ
โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
รสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของใครต่อไปไม่จบ อยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อมกันนบกันที่หน้าเตาไฟ
ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ทรายสำหรับเมนู
ใช่ค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับเมนูปูนิ่มผัดพริกไทยดำน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าจะอร่อยแค่ไหนต้องลองมารับประทานกันที่ปากน้ำประแสค่ะ
ปูนิ่มผัดพริกไทยดำนะคะ สามารถมาทานได้ที่ร้านครัวมารวยนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ อำเภอแกลง ตำบลปากน้ำประแสนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 สี่ สอง สี่ ห้า แปด ห้า หรือ เฟซบุ๊ก เอ่อ ที่เพจครัวมารวยได้เลยนะคะ
ก็เป็นอาหารประจำท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีกินอำเภอแกลงระยองเนี่ยแหละครับ แล้วก็แถวจันทร์นะครับผม ก็จะเป็นต้มยำทะเล
อืม
ใส่เครื่องในหมู ใส่ผักกาดดอง อ่าแต่ว่ามามายังไงไม่รู้นะครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
ไม่รู้ไม่ใช่คนที่นี่
สงครามความอร่อย Delish War War
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ วางแผนทำบัญชีให้คำปรึกษาด้านภาษีอากรติดต่อที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
และก็ถึงเวลาของยอดฝีมือทางด้านความอร่อยแห่งเมืองแกลงที่มีคนรู้จักในโลกออนไลน์อย่างมากมายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่หน่งสุภชัยฝีมือความอร่อยจะมากมายแค่ไหนเราไปชมกันค่ะ
ไปไม่จบอยากดัง
สวัสดีครับพี่นง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมาประกาศสงครามความอร่อยครับผม
วันนี้จะเป็นต้มโจครับผมต้มโจ
เอ๊ะต้มโจนี่เล่าสักนิดครับพี่ว่ามันเป็นอาหารประจำท้องถิ่นหรือว่าอะไรครับ
ก็เป็นอาหารประจำท้องถิ่นนะครับก็จะมีกินอำเภอแกลงระยองเนี่ยแหละครับแล้วก็แถวจันทร์นะครับผมก็จะเป็นต้มยำทะเลใส่เครื่องในหมูใส่ผักกาดดอง
อื ม
อ่าแต่ว่ามาเป็นมายังไงไม่รู้นะครับเพราะว่า
อืม อืม
ไม่รู้ไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ใช่คนที่นี่อ่า
ใช่
อ่าครับผมไหนครับอยากรู้เหมือนกันว่าวัตถุดิบเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับผม
<laughs> ใช่ เครื่องปรุงทะเลวันนี้ก็มีหมึกกับกุ้งนะครับเครื่องในหมูก็จะมีไส้นะครับไส้ต้มแล้วก็เส้นจีผักกาดดองก็ง่ายๆเลยนะครับผักกาดดองกระป๋องนะครับก็
อืม
เอาทั้งทั้งตัวผักกาดดองแล้วก็เอาน้ำเข้ามาด้วย
อืมรสชาติมันจะออกประมาณไหนครับพี่
รสชาติก็เป็นต้มยำแล้วครับผมรสชาติต้มยำ
อืม
ข่านะครับ อันข่า
อ๋อก็คือความเปรี้ยวก็อาจจะได้จากตัวผักกาดดองใช่ไหมครับอืมดูจากการซอยนะครับผมเป็นคนชอบซอยจริงๆครับพี่โหน่
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมก็ผมลูกสี่ครับผม
อันนี้คือการพูดถึงการซอย อ๋ออืมอืม
ก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ใส่เยอะไหมครับตะไคร้
หนึ่งต้นครับผม
หนึ่งต้น โอ้เป็นเมนูที่ใครก็ทำตามได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับแดงบุบหน่อยครับก็มีความความหอมของเขาออกมา
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใส่เป็นหอมหัวใหญ่นี่จะผิดไหมครับ
ผิดเลยครับผิดครับ เสร็จแล้วผักกาดดอง
อืม
ผักกาดดองนี่ก็ใส่ทั้ง ทั้งน้ำทั้งตัวผักกาดดองนะครับหนึ่งกระป๋องเลยครับใส่หมดเลย
ครับผม
โอเค แล้วก็จะปรุงรสเลยนะครับ น้ำตาลครับ
เยอะไหมครับผม
ครึ่งช้อน
แต่ถ้าช่วงมีความรักก็ใส่เยอะใช้ได้ใช่ไหมครับผม
ถ้ามีความรักก็ไม่ต้องใส่ครับผมแล้วก็นั่นแหละครับคุยกับแฟนก็หวานหวาน น้ำมะนาวก็ใส่ไปเลยหนึ่ง แล้วก็จะเตรียมพริกนะครับพริกก็จะเป็นพริกตบพริกขี้หนูตบ
อืม ก็คือจะได้ความเผ็ดร้อนนะครับผมของพริก โหนี่เหมือนใส่ทั้งสวนเลยนะครับผม
<laughs> ที่บ้านที่บ้านอ่ามีมีต้นพริกครับผมเก็บมาจากหลังบ้าน
ครับผมเก็บหลังบ้านเลยนะครับผม
ครับผม เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่
อืม
อาหารทะเลกับเครื่องในหมูลงไปนะครับ
อื ม
อ่ะว่าแล้วน้ำก็เดือดแล้วใส่เลย ทะเลนี่ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเขายังไม่สุก
แปลกตาไปอย่างนึงนะครับผม
แปลกครับแปลก
อารมณ์เหมือนการ ทำ ต้มผักกาดดองหล่นไปใน ต้มยำนะครับ
ใช่ อาหารทะเลเนี่ยจะอยู่ในน้ำร้อนเนี่ยแค่พอสุกนะครับอย่าไปอยู่นานก็ จะแข็ง
อืม
เหนียวไม่อร่อย ทำการใส่พริกได้เลย
ใส่พริกเลยนะครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกัน
อ่าครับผม
รสชาติก็รสต้มยำนะครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ด
เปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับผม ได้ยังครับ
อืม ตบพริกน้อยไปหน่อยครับเผ็ดไม่พอเผ็ดไม่พอ
อืม
ยังไม่สะใจวัยรุ่น แบบอีก โอเค ต้มความเปรี้ยวลงไป
อืม
เสร็จแล้วก็จะใส่ ต้นหอมผักชีนะครับ
หมึก
จบพอเลิก
อืม
กลับบ้าน ต้มโจ ต่อไปก็ จัดใส่ชามนะครับ
สงครามความอร่อย
ก็จะไม่เหมือนกับ ต้มยำสักทีทีเดียว
อืม ครับผม
ก็จะมีความหวานหอมนะครับ กรุบกรับกรุบกรับจากผักกาดดอง
คือถ้าจะกินเมนูนี้ต้องมาย่านนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับที่อื่นไม่มีอ่ะ
อืม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ที่
ต้มโจพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นอาหารพื้นถิ่น แถวระยองจันทร์อีกหนึ่งเมนูนะครับ แต่ก็ไม่สงวนสิทธิ์นะครับก็จะไปทำกันทั้งประเทศไทยก็ได้นะครับเหนือใต้อีสานได้หมดนะครับก็เอาไปทำกันได้นะครับ หวานหอมอร่อย แซ่บ
โอ้โหเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมนูความอร่อยของพี่โหน่งสำหรับเมนูต้มโจ น่ารับประทานมากๆเลยแหละค่ะ ใครจะเอาไปทำรับประทานช่วงวันหยุดเอาเลยค่ะ จัดเต็มที่ และนี่ก็คือทั้งสองเมนูของชาวอำเภอแกลงและปากน้ำประแสที่บรรจงปรุงรส รับรองได้เลยนะคะว่าคุณผู้ชมนำไปรับประทานเองต้องอร่อยเช่นกันแน่นอนสำหรับอาหารไทยมีความหลากหลายทั่วทุกท้องถิ่นค่ะ และครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาฝากกันนั้น จะอร่อยน่ารับประทานแค่ไหนพบกันสัปดาห์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สงครามความอร่อย ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War.